ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะครับได้ดูคู่มวยดีๆครับ ในนัดชิงชนะเลิศนัดชิงที่3นะครับแล้วก็มีรางวัลมอบให้ด้วยครับ ท่านผู้ชมที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของท็อปวันนะครับ บนเวทีตามต่อครับครึ่งทางยกที่3ครับ
อ้าววัชรชัยเริ่มเบียดไปแล้วเบียดแล้วอ้าวเดินเลยเอาสองฝั่งโขงกันชกสั้นๆชกสั้นๆเอาน้ำเงินนะสองฝั่งโขงขวางขวางขวางเลยขวางเอาเสียบไปวัชรชัยเอาสองฝั่งโขงมาเริ่มดุเดือด50,000มาแล้วนะครับมีอาชีพขั้นต้นเอา
เอาละครับเข้มข้นแล้วนะครับ เกมนั้นเปิดแล้วครับเดินแล้วครับหมัดซ้ายใส่เข้าไปทางด้านของวัชรชัยเนี่ยครับศอกซ้ายใส่เข้าไป2ยกที่ผ่านมาต่อยเกมรับยกนี้เปลี่ยนลุกเลยครับ
เอาชนเลยวัชรชัยเอาสองฝั่งโขงเอาหนักเอาซ้ายไป ขวามาแทงไป เอาฟันไป เสียบมา
ถึงอาวุธแล้วครับ ถึงอาวุธถึงใจครับวัดกันเลยครับ ใจพี่ใจน้องครับ เอาละครับมาบนเวทีธนาชัยจำนงครับดึงออกมากลางเวทีครับขยับเดินต่อครับ วัชรชัยครับ เนี่ยครับอ้าวแข้งขวาคืนไปเข่าซ้ายเสียบมาเข่าซ้ายเสียบแล้วค่ะโอ้โห สุดๆแล้วครับ
นี่เลยครับคู่แรกวันนี้นะครับแดงวัชรชัยน้ำเงินสองฝั่งโขงเอาขวาไปเอาขวาเอาซ้ายโอ้โห ทำท่าจะโหน้ำมันเหินเวหาซะแล้วนะครับโอ้โหคู่แรกวันนี้ชิงท็อปวันมวยมันชิงรองชนะเลิศนะครับเอาฝ่ายแดงวัชรชัยน้ำเงินสองฝั่งโขงเอาฟันไปเอาไหนแทงมาแทงขวามา
นั่นแหละครับไม่เบื่อแล้วนะครับ เริ่มเข้มข้นเร้าใจครับอยู่ที่วงในกลางเวทีครับไล่แขนตั้งแขนเอาไว้ครับเนี่ยครับดันเข่าขวายัด ดันเข้าเชือกครับเอาแล้วครับคืนด้วยเข่าขวาเหมือนกันโอ้โห ตามต่อครับน่าสนใจนะครับ ครึ่งทางยกที่3ครับของคู่ชิงที่3มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดูกลางเวทีครับไม่มีใครหนีใครครับเอาแล้วครับไล่แขนสู้เข้าแล้วครับอาจารย์
โอ้โหคู่แรกวันนี้อะไรเนี่ยชิงที่3นะหมดรอบท็อปวันเอา วัชรชัยเอาบีบมาบีบมาบีบเสียโอ้โห ลูกนี้ได้นะครับแต่โดนเททิ้ง
ลุกขึ้นมาขยับเดินต่อครับแต่ว่าเนี่ยครับต้องเจอแข้งขวาแล้วครับศอกขวามา แม่เจ้าแม่เจ้าแข้งขวาใส่เข้าไปสองฝั่งโขงครับ เอาละครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ สุดๆเลยครับสุดๆเลยครับ
โอ้โหคู่แรกวันนี้นี่เลยครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับนี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่อง3ช่อง3เอาลุยลุยลุยวัชรชัยเอาเดินอีกมาสองฝั่งเอาโอ้โหทันอกทันใจสะใจคุณนายผู้ว่าแล้วนะครับคู่แรกวันนี้เอา
ที่3ก็มีความหมายครับ 150,000 บาทครับ ใครจะได้ไปครองครับวงในใช้แขนขวาล็อกเข่าซ้าย หลายตลบแล้วครับ ช่วงท้ายๆปลายยกครับหมดยกครับหมดยกไปชมโฆษณาอีกครั้ง
นี่เลยครับดูภาพช้าครับมาวัชรชัยแดงนะครับน้ำเงินสองฝั่งโขงคู่แรกวันนี้ดวลเข่าดวลโอ้โหแลบเลยอ่ะไฟแลบเลยอ่ะตีไปนะครับสองฝั่งโขงโอ้โหกรรมการธนาชัยแกะแยกเลยเดียวนี่ชิงที่3นะดูอีกภาพหนึ่งเอาคุณแจ๊ดว่าต่อ
คุณครับคุณประวิทย์มานะวิทยาการนะครับใบตัดเหล็กพญาแรด
600,000ครับรองชนะเลิศ200,000ครับคู่นี้ชิงกัน150,000นะครับ
เอามาบนเวทียกสี่เอาลุ้นกันก่อนเลยทีเดียวฝ่ายแดงนะครับวัชรชัยน้ำเงินสองฝั่งโขงชิงที่สามมวยรอบทวันมวยมันพันดูเอา
ถ้านับถ้าน็อกนะครับจะมีเงินรางวัลพิเศษอีก 10,000 บาทแล้วครับ จากท็อปวันมวยมันพันดุครับ ยกที่4ครับ ยังอยู่ที่วงในครับถึงตัวแล้วครับทางด้านของวัชรชัยเนี่ยครับไล่แขนแล้วดันเข้าเชือกครับ พลิกออกมาได้สองฝั่งโขงเอาเข่าขวายัดเอาไว้ครับโอ้ยเด้งตีด้วยเข่าขวาศอกซ้ายมา
โอ้โหคู่แรกวันนี้ชิงที่สาม รอบทวันมวยมันเอาเสียบไปวัชรชัยเอาลุยเลยตัวเล็กกว่านิดนึงลุยเลย
นั่นแหละครับ เก่งเล็กเก่งใหญ่ครับคลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องครับทุกอย่างใกล้เคียงนะครับ วัดกันที่หัวใจนะครับ3ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าดวลกันไฟแลบเลยครับเดินต่อครับสามอยน้อยเนี่ยครับเข่าขวาเสียบแล้วก็จะจับในครับจับในแล้วไล่แขนตีได้ไม่ได้ใครตีใครครับวงใน
นี่แหละครับกรรมการธนาชัยจำนงแกะแยกเอาวัชรชัยเข้าเอวเสียบไปสองฝั่งโขง เอาในมาเสียบไปเสียบไปโอ้โหนี่วิญญาณของนำขบวนมาแล้วเอาเข่าล้วนๆเอา ตีไปตีไป
ใส่ไป มากลางเวทีครับดูเหมือนว่าทางด้านของวัชรชัยครับมีตำหนิที่หางคิ้วซ้ายนะครับแต่ว่าเลือดไม่เยอะครับ เลือดไม่เยอะเอาละครับถึงตัวอีกครั้งหนึ่ง ดันเข้าเชือกเข่าขวายัดเข้าไปเข่าซ้ายมา โอ้ย ใส่กันเต็มเกเลยครับมันต้องแบบนี้ครับ
นี่แหละครับ นี่แหละสมศักดิ์ศรีบนรอบทวันมวยมันพันดูเอาสองฝั่งโขงฝันเลยรามาสูงขว้างขวานเอาไหนตีไปสองฝั่งโขงเอาวัชรชัยล็อกไว้ล็อกไว้กรรมการธนาชัยแยกไป
มา นั่นแหละครับแบรนด์ดียี่ห้อดังด้วยกันทั้งคู่เลยครับ คนหนึ่งหมวดดับลำปางอีกคนหนึ่งเอฟเอกรุ๊ปนะครับเสี่ยตองสุรพลประสิทธิพันธ์แข้งขวามา นี่คือดาวรุ่งรุ่นใหม่ในสังกัดของเอฟเอกรุ๊ปแข้งขวาติดบังเข่าขวามา โอ้โหดูนะครับ ท่านผู้ชมดูครับ ถึงแม้ว่าจะชิงที่3นะครับแต่ว่าเตรียมมาพร้อมนะครับซ้อมมาเกินร้อยนะครับ
โอ้โหนี่แหละมวยรอบทวันมวยมันพันดุดุอย่างนี้อ้าววัชรชัยย่องย่องย่องซ้ายนะซ้ายอ้าวต้องเตะให้สูงเตะให้สูงอ้าวสองบังโขงเอาแม่โอ้โหแกจับได้ล้มไป3 คนเลยคุณแจ็ค
นั่นแหละครับ3คนบนเวทีครับ ธนาชัยจำนงครับนี่จอมทุ่มเทอยู่แล้วนะครับ เป็นกรรมการจอมทุ่มเทอีกหนึ่งคนแล้วครับบนเวทีครับเอาละครับถึงตัว เกาะได้ เนี่ยครับตีได้ไม่ได้ครับทางด้านสามออยน้อยหรือว่าวัชรชัยกรรมการแยกออกมา สองฝั่งโขงวันนี้เลือกหน่อยในเกมรับเลยครับพักก่อนครับไปชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมา
ชิงที่3ของมวยรอบทั้งวันมวยมันพันดุนะครับวัชรชัยแดงน้ำเงินสองฝั่งโขงชิงที่3นะครับโอ้โหคู่นี้ โอ้โหซัดกันเต็มเหยียดเต็มที่เลยทีเดียวนะครับไม่มียั้งเลยเอาโยกมาซ้ายโดนจับเทตัดลงเทเก้ลงไปกรรมการธนาชัยจำนงแหม
ครับณสมาคมชาวปากใต้วันที่ 17-25 ครับ 9 วัน 9 คืนครับ พี่น้องชาวปากใต้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับเชิญร่วมงานบุญศาสตร์เดือน 10 นะครับ 17-25 ครับ ไปบนเวทีตามต่อครับความมันความเร้าใจของคู่ชิงที่ 3 ครับ ทางด้านของวัชรชัยกับสองฝั่งโขงนะครับ
เอา มาย่องมาเรื่อยนะครับสองฝั่งโขงวัชรชัยเอา อ้อมไปอ้อมไปเอาซ้ายเอาเชือกไม่เอานะเชือกไม่เอานะเชือกไม่เอาเอาวัชรชัยแดงน้ำเงินสองฝั่งโขงคุณแจ๊ดเอา
มาแล้วครับ ค่อยๆขยับเข้าหาเนี่ยครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาแล้วครับทางด้านสองฝั่งโขงเข้าซ้ายยัดเข้าไป โอ้โหเข้มข้นเร้าใจจริงๆนะครับ ลุ้นถึงดีกานะครับต้องบอกว่าลุ้นกันถึง นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ บนเวทีครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับชิงที่3ครับ 150,000 บาทอาจารย์
เอาโอ้โหเอาลงดันประตูไปทีหนึ่งสองฝั่งโขงนะครับเตะยัดไปแต่ต้องเดินอีกเดินไม่เดินเอ้าทีมงานโบกแล้วโบกที่มุมเต็มไปเลยนะครับน้ำเงินเอาโอ้ยนี่แหละครับคู่แรกวันนี้ชิงที่3ของมวยรอบทวันมวยมันพันดุวัชรชัยน้ำเงินสองฝั่งโขง
นะครับน่าสนใจครับแบบนี้โยนความกดดันไปให้กับกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านเลยครับ ธนพัฒน์เสือแก้วครับประธานสุคนธปฏิภาคและก็โรจนวัฒน์สมศรีนะครับ กรรมการประธานนี่จะ มีวันคล้ายวันครบรอบวันเกษียณนะครับ24 กันยายนนี้นะครับที่สนามมวยวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีครับ จะจัดรายการมวยวันพยัคฆ์สัมพันธ์ วันเกษียณแล้วครับของอาจารย์ประธานนะครับ ช่วงท้ายๆปลายยกแล้วนะครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาฝ่ายแดงวัชรชัยน้ำเงินสองฝั่งโขงชิงที่3ของมวยรอบทำเอาขวาไป โอ้น้ำเงินก็ไม่ให้เข้าแล้วฝ่ายแดงไม่เข้าด้วยนะครับนี่เป็นคู่ชิงที่3นะครับคุณแจ๊คครับ
เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองนะครับ น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายโคมสุดท้ายครับ แบบนี้ไม่มีใครตำหนินะครับ สี่ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่า ซัดกันไฟแลบเลยครับ คู่ชิงที่3ครับอย่างที่เรียนไปครับชิงที่3ก็มีความหมายนะครับ เงินรางวัลใน 150,000 บาทครับเอาละครับหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ รอการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านสักครู่เดียวครับ ใครจะคว้าอันดับ3ไปครองครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4ครับ
อ้าว
ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับธนพัฒน์เสือแก้วประธานสุคนธปฏิภาคแล้วก็คะแนนใบสุดท้ายจากกรรมการ โรจนวัฒน์สมศรีครับรวมคะแนนแล้วก็ไปเลยครับ ชูมือให้กับทางด้านของวัชรชัย แดงเขาทรายครับ หรือว่าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับ นักชกวัย 22 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอาจารย์
ดีเลยครับวันนี้นะครับในโอกาสนี้